สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ระหว่างที่มาดีพีทนะคะกำลัง
ทำเป็นบวกได้ จริงๆค่ะพี่อาจจะถ้าสมมติว่า
จะแจกซองแล้วก็
เรื่องโควิดมันหายไป
กำลังพูดถึงโปรโมชั่นต่างๆนานาแต่ตรงเนี้ยคนที่พี่เป้หาเนี่ย
เดี๋ยวพี่พาไปดูงานที่นี่ ให้ได้รับรางวัลแบบ เยอะอะพี่พาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เลยนะไป
คือ ไม่อยู่ตรงนี้ ก็คือเป็น
ดูเรื่องการจัดการขยะโดยที่ไม่เป็น
ลุงหว่าง นะคะ แม่
จ้ะ
ลุงหว่างว่าจังใดนี่เพิ่นฮู้อยู่บ่
ชุมชนเล็กๆแค่นี้ลุงสบายมาก
ลุงว่างนะเพิ่นละมีหูจัก
นะคะ เราสามารถทำได้
เพิ่นบ่ฮู้จัก
แม่นเพิ่นบ่ฮู้ดอก
เพราะว่า
ค่ะเราสามารถทำได้นะคะ
กะกะว่าสิเซอร์ไพรส์เพิ่นหั่นแหละเนาะก็เลยคิดว่า
จ้าเพิ่นละมีหูจัก
นึกว่าเพิ่นสิมา
จ้า
ไม่ต้องหมายเลย FC ไม่ต้องหมายถึงลุง
เมื่อเช้านี่นะเพิ่นไลฟ์สดอยู่น้ำเหลวอยู่
ป้าจำลองผูกมัดลุงแล้วไม่ต้องหมายถึงลุงมันคือลุง
แต่ว่าเป็นนั่นเลยลุงว่างสบายเจอเงินละบ่ได้คุยกับ FC เพิ่นว่าสบายเจอเงินแล้วปกติแล้วครับเพิ่นว่า
เออ
อืม
มันนี่เพิ่นละบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นสิได้ทราบมาดิ
ก็ดีใจแล้วก็มีหูจักว่า
ไม่ต้องหมาย
พีด
แม่มีหูจักว่าเป้ได้ทราบมาดีพี
ค่ะ ป้าจำลองบอกว่าห้ามสู
ก็เลยมีหูแล้วก็อ้าวกระเป๋านี่ก็หายแล้วบัดนี้
เพิ่นก็เลยอันนะ
จูนดีๆได้แล้วก็
นี่เพิ่นก็เลยบ่มา
จ้าโอ้กระเป๋านี่ก็เลย
เนาะเพิ่นก็เลยบ่มา
จูนในเรื่องดีๆพี่คิดว่า
จ้า
เพราะว่าอัน
จูนไอ้โครงการขยะพี่
แล้วก็เลย
วิกนี่น่ะหนูโยนอัน
โยนให้บอก
โยนออเดอร์อันนะ
มันไม่ได้เยอะ
จ้า
ซามาดีพีดให้เพิ่น
มากขยะที่นี่พี่ว่าถ้าเรามีหลัก
จ้าเพิ่นแล้วมีหูจักว่า
จ้ะ
การ
เป้โยนเฮ้อบัดนี้คือยานี่แหละมีหูจักผู้เดียวผู้เดียว
มีเทคโนโลยีแบบง่ายๆนะคะมีหลักการมีระเบียบวินัยพี่ว่า
เพราะว่าก็เลยว่าอยาก
เพิ่นนะจ้า
ขยะสบาย
ให้เป็นอัน
ก็เพิ่กกอกเป็นชุมชนตัวอย่างในเรื่องการกำจัดขยะด้วยซ้ำ
อุ้ย เดินผ่านเฉยเลยว่ากำลังถ่ายอยู่
นะคะ ขยะนี่เป็นปัญหา
มันแก่ๆหนูก็เลยว่าอัน
มันใช้เงินมากมายมหาศาลนะคะทั้งโลกในการขยะ
นะโยนอันนะ
ที่จะกำจัดมันแต่ว่าถ้าเราทำอย่างด้วยตัวเองแล้วเนี่ยไม่เป็นภาระคนอื่นเนี่ยพี่ว่าน่าสนใจ
โยนค่าคอมให้เพิ่นให้ว่าเป็น ทุนการศึกษาให้กับน้องแมมให้กับอัน
โอ้น้อง
น้องตอง
เนาะลุงเนาะ
ตอง
จ้ะของเทื่อนี้
จ้า
ร้านไก่ลุงจัดเลยนะเดี๋ยวพี่
ของวิกนี้
จ้า
ร่วมด้วย
นะคะก็เลย
อ๋อดี
ก็ขอบคุณนะครับ
อยากรุ่นว่าเพิ่นได้เท่าใดคือกันเลยนะหนูก็ได้บ่มา
คุณโลกายุทธ
ได้อะไรครับ
จักว่า
ซ้ำบ่
อีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละ
ได้อะไรครับพี่
นะครับ ที่
เกิดอะไรขึ้นครับ
เห็นความตั้งใจ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ของคนใน
เกิดสิ่งดีๆขึ้น
ท่านก็จะ
นะแม่เนาะ
อยู่คู่กับ
สิ่งดีๆให้ลุงหว่างเป้โยนให้
ลุงพลนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านกกอก
พี่
ตลอดไปเนาะ
เป้โยนอะไรนะฮะ
เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ
โยนสิ่งดีๆให้ลุงหว่าง
เหมือนที่
เออ ถึง
อ๋อ
น้องชนีได้บอกว่า
ก็โยนเลย
เกี่ยว
เราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ
กับเรื่องอะไรครับผมยังสงสัยอยู่
โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ไม่บอกแกหรอก
ใช่เราเดินไป
หืม
เนาะแม่เนาะ
ด้วยกันลุงพูดถูกค่ะเราเดินหน้าไปด้วยกัน
ย่ารู้ไหมครับ
รู้อยู่
นะคะ เราจะไม่
เรื่องอะไรครับ
เป็น
ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เงินสั่งชามาดิพีทค่าคอมน้องเป้ให้
การเดินแบบสม่ำเสมอนะคะ มีเหตุผลมีหลักเกณฑ์
ลุงหว่าง
เฮ้ยข้าก็เป็นคนดีกับเขาด้วยนะ
มีความยั่งยืน
เป็นทุนการศึกษาให้น้องตองกับน้องแหม่ม
ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความชัดเจนมีเหตุผลมีความยั่งยืนเกิดขึ้นแน่นอน
กี่ได้กี่บาทพี่
ก็ยังลุ้นอยู่นี่แหละ
ไม่รู้
อืมอ๋อ
ให้ลุงหว่างมานี่แหละไปตามลุงหว่างอยู่
ได้ค่ะถ้ามีอะไรสงสัยอีกไหม
โหผมเพิ่งรู้
ให้ลุงหว่างมา
คะ ถ้าไม่มีเราก็
ผมเพิ่งรู้นะว่าพี่เป็นคนดี
อะไรนะขออีกทีผมมาไม่ทัน
อ๋อลูกเป้โยนให้ค่าคอมให้ ลุงหว่างให้ลุงหว่างมีค่าคอมเป็นทุนการศึกษา
ทั้งหมดเลยบอ
ใช่ 200
วิกนี้ วิกนี้
พี่เป้เอาค่าคอมทั้งหมดให้กับลุงหว่าง
จะบอกเสียงดังหลายอยากอายคน
ใช่ครับได้เยอะเกิน 200
จ้ะก็ค่าคอมวิกนี้ให้ลุงหว่างให้ลุงหว่างเป็นค่าทุนการศึกษาให้น้องตองกับน้องแมม
เลี้ยงไก่ไข่ได้ไหม เลี้ยงไก่ไข่ได้ไหม
อืม
เนาะ
ป้าแตน
ก็สาธุบุญกับพี่
จ้า สาธุ
เหรอ
เป้ด้วย
อย่า
บุญ
นะครับนะ
แต่
บอกนะ
จ้า
ก็
ฮะ
ว่าตามที่กัปตันพูด
ขายไข่ไก่นะครับ
จ้า
เมื่อกี้
ค่าตัวเท่าไหร่
ยอดอ่ะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ว่าได้เท่า
อืม
อ๋อก็
ไหร่
ก็ช่วงนี้
คือลุ้น
แต่ว่า
ลุ้น
เอา
น้องเป้โอนให้ลุงหว่างวิก
ในซองกับเขาแหละเออ
แต่ว่า
เห็น
นี้
คือว่าได้ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่คือเราให้หมดเลย
เออก็คือให้มันเลย
ให้หมดเลย
แ
นิดๆหน่อย
กำลังลุ้นอยู่
ถมยังควักในกระเป๋าให้ด้วย
ๆฮะฮะ
พี่เป้ถ้าเกิดได้ค่าคอมเป็นแสนพี่เป้จะเสียดายไหมเนี่ย
กำลังลุ้นอยู่ว่าลุงหว่างออกมาไหม
ไม่เพราะเราพูดแล้วตั้งแต่
ครับ
พูดแล้วนะ
แรกเออ
ก็มาที่นี่
คลิปนี้เป็นพยานหลัก
เพราะว่า
ตรงนี้ก็จะเป็น
ฐานนะ
ใช่เพราะ
พี่นาย ถึงแม้ว่าพี่เป้แกจะเป็นคนหน้าตาไม่ดีนะแต่ว่าแกเป็นคนจิต
พี่จีโดนปล้นแก้วแล้ววันเนี้ย
อ่ะ
ใจดีนะ
เฮ้ย
แก แกเป็นคนอะไรนะ
เป็นคนหน้าตาไม่ดีแต่ว่าแกเป็นคนจิตใจดี
นี่เหรอ ก็ดีอยู่นะ
เอาดีเหรอ
เออดีอยู่
โอเค
เมื่อกี้กัปตันเมื่อกี้ข้าก็เหมือนจะดีใจนะ
ครับ เอาเหรอ
เหมือนจะชมแต่เหมือนจะด่าไปด้วย
เออ
ถ้าถามเรื่อง
อ๋อโอเคโอเคผมขอพูดผิดพูดผิดพูดผิด
ลูกมอนเบอรี่นะ
เออ
ถ้าเป็นมอนเบอรี่นะครับ
พี่เป้อะเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็จิตใจดีด้วยนะครับนะเ
เออ
ก็จะมีโรงเรียน
พราะว่าอยู่ที่บ้านอ่ะ
คือไม่ต้องเสียงสูงไม่ต้องเสียงสูง
อยู่ โรงเรียนหนึ่งนะครับที่เขาปลูก
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาวันไหนพี่เป้ไม่ได้มา
มอนเบอรี่
เออ
ที่นี่เนี่ยพี่เป้ก็จะทำบุญตลอดนะ
ก็คือโรงเรียนบ้านหนองไผ่
อ
จริงวันพระวันอะไรพี่
ืมครับ
ตำบลเต่า
เป้จะไม่ค่อยมาเพราะว่า
อำเภอเต่างอย
ต้องไปวัดทำบุญ
นะครับ บ้านหนองไผ่ก็จะมี
อื ม
ข้าจะบวชแล้ว
ใช่ไหมพี่
โรงเรียนที่เขาปลูกหม่อน
ใช่ป่ะ
ข้าจะบวชแล้ว
นะครับมอนเบอรี่นะครับให้กับนักเรียนแล้วก็
สาธุ แล้วถ้า
เฮ้ย
ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียน
พูดอีกหน่อยเดี๋ยวผมก้มลงกราบเลยเนี่ย
นะครับ
พี่อย่าบิ้วหน่อยแหม
ปลูกได้ง่ายครับเพียงแค่ตอนกิ่ง
ขอบคุณหลายๆค่
ทำกิ่งให้
โอ้หน้
ะเดี๋ยวเราร
มัน
า
อ
ขยายอย่างอื่นครับ
ขาวนะหน้าขาว
ใช้สบู่อย่าลืมสั่งพันบอก
ปลูกปีแรกเก็บผลผลิตได้เลยแค่มันแตกกิ่งออกมา
กัปตันนะคะ
ซื้อสบู่อะไรครับ
ก็เป็นหมากได้เลย
มีดีโซฟบายพี่เป้จ้ะ
ครับ
ครับผมก้อนละเท่าไหร่ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย
3 ก้อน 100 บาทค่าส่ง40 บาท
มันสามารถเอาไปทำเกี่ยวกับ บำรุง
โปร
ครับผม
พวกอื่นได้
พิเศษ 12 ก้อน 350 ส่งฟรี
ตระกูลเบอร์รี่จะดีมาก
นี่นะครับผม
แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากกัปตันนะ
ครับผมแต่ที่สำคัญเดี๋ยว
นะคะ
มีงาน
พรุ่งนี้ถ้าพี่มาพี่ต้องเอามาผมทดลองใช้ก่อน
วิจัยที่ รับรอง
พี่ใส่ถุงแล้วพี่ลืมอ่ะเอาขึ้นรถอีกคันนึง
สักก้อนหนึ่งก็ยังดี วันหลังวันหลัง โอเค
เออ
เพราะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับนะ
นะคะนี่นะเดี๋ยวเรารอลุ้นลุงหว่าง
โอเคครับ
ก็เป็นบรรยากาศ
เทเลยครับเทเลยครับอย่าเทเยอะนะครับเพราะมัน
ค่ะ